โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่พิมพ์ ID เรียบร้อยนะ ก็กดรหัสครับ รหัสเดี๋ยวผมวาร์ปไปเลยนะ โอเคครับ หลังจากใส่รหัส 4 ตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ มันก็จะ โหลดเข้าเกมนะฮะ เราก็มาดูกันครับว่า ไอ้เจ้าตัว mobile เนี่ยมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับ นี่นะฮะ ขึ้นมาอีกแล้วครับ แฟนตาซีทีมนะฮะ ไปอ่านยังไงว่าเป็น Fantastic โอเคครับผม ช่างมันครับ <laughs> เรื่องอดีตเราไม่ขอพูดถึงนะฮะ แม่เขินจริงๆ โอเคครับ กดเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ FIFA Online 4 นะฮะ M นะครับผมนะฮะ FIFA Online 4M ได้รับใบอนุญาตเต็มรูปแบบจาก FIFA ระดับโลกนะฮะ แล้วก็พบกับ 40 ลีก 600 สโมสรนะครับ 200 กว่าประเทศครับ 17,000 นักเตะนะฮะ กดไปครับ เกี่ยวกับทีมนะครับ คุณสามารถดูข้อมูลทีมคุณได้ โอเค เปลี่ยนทีม คุณสามารถเปลี่ยนทีมได้โดยปุ่ม โอเคครับ กิจกรรมภารกิจได้รับผลตอบแทนประจำวันนะครับ โดยการสำเร็จกิจกรรมและภารกิจนะฮะ แล้วก็มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ บน PC ด้วยนะฮะ กดต่อไปครับ เนื้อหาหลักสนุกกับ FIFA Online 4 เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ เขาเคลมว่าดีที่สุดในโลกนะฮะ ก็โอเคนะฮะ อันนี้เป็นโหมดฝึกสอนนะ กดยืนยันไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ หน้าตานะฮะ มันก็โชว์แผนของเรานะ สโมสร ค้นหาสิ่งสำคัญสโมสรของคุณนะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมครับ ก็คลิกเข้ามาดูกิจกรรมนะฮะ ออนไลน์ ล็อกอินต่อเนื่อง FIFA Online 4M ก็มีกิจกรรมนะ ของเฉพาะ FIFA Online 4M เหรอ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ เรื่อง อีเวนต์นะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่า อีเวนต์มันแยกกันหรือเปล่าครับ มี ranking ให้กดด้วยนะฮะ เฮ้ย เอา ranking ในนี้ครับ คุณสามารถเล่นโหมด ranking บน PC อ้าวเหรอ อ๋อ มันเชื่อมกันเหรอ ranking อันเดียวกันเหรอครับ ตรงนี้ก็ มีจัดการทีมนะฮะ ก็จะมี นักเตะสำรอง 7 คนในทีม Fantastic Team คุณไม่ถูกนับค่า อ๋อ โอเคครับ ยืนยันนะ ก็จะเป็นจัดแผนและตำแหน่งนะฮะก็จะมี A B แล้วก็ C ครับ ก็อันนี้เป็นแผนจากใน PC เลยนะฮะแผนเดียวกันนั่นแหละฮะ นักเตะก็นักเตะชุดเดียวกันเหมือนที่เราตั้งใน PC เลยนะ การอัปเกรดนักเตะก็กดตรงนี้ได้เลยครับนะเลือกนักเตะที่จะอัปเกรดครับ แล้วก็เลือกนักเตะ สมมติลุดกุยริดครับเราจะใช้นักเตะตรงไหนเราลองกดตรงนี้ครับก็จะมีนักเตะที่ มีทั้งหมดเข้ามาให้เรากดยืนยันอะไรประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็กดยืนยันไปนะถ้าเราจะบวกนะ แล้วก็กดอัปเกรดครับ ประมาณนี้ครับระบบอัปเกรดนะก็อยู่ตรงหน้านี้เลยครับจัดแผนระบบอัปเกรดครับเดี๋ยวไปดูจัดการนักเตะตรงนี้คืออะไรครับ จัดการนักเตะตรงนี้คลิกปุ่มลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนนักเตะที่ลงทะเบียนจะสามารถเข้าร่วมในการแข่งขันครับ ต่อไปนะฮะ นักเตะที่ได้รับใหม่คือนักเตะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน อันนี้ก็เป็นทีมเรานะฮะ แท็กติกนักเตะอันนี้ก็เป็นแท็กติกนักเตะเราก็ตั้งเหมือนในคอมนั่นแหละฮะ เข้ามานี่เหมือนกันเดะเลยนะก็คือสามารถตั้งแท็กติกนักเตะได้เหมือนใน PC เลยครับอันนี้ก็เป็นแท็กติกที่ผมตั้งเอาไว้ใน PC นะอันเดียวกันนั่นแหละฮะ บทบาทนักเตะก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะ นี่ครับกดดูครับ leadership จะเอาใครก็เลือกเอานะกัปตันทีมนะยิงลูกโทษเตะมุมนะครับเหมือนในคอมนะเหมือนที่เราตั้งไว้ในคอมเดะเลยครับ นี่ผมมารีวิว FIFA Online 4M นะ ส่วนไอเทมนะครับก็ เข้ามาปุ๊บมี top 200คูณ2ครับแล้วก็มีเงินนะฮะแล้วก็มีการ์ด78ครับแล้วกดรับทั้งหมดแล้วก็ยืนยัน อาจจะเป็นไอเทมใน PC นั่นแหละครับ พวกไอเทมแล้วก็มาดูตรงนี้นะส่วนพวกจัดการทีมครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า home ครับหน้าหลักครับมีกิจกรรมให้ดูนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นการซื้อขายครับเราก็สามารถดูได้เหมือนในคอมเลยครับนักเตะในทีม กำลังติดตามซื้อขายนะฮะประมาณนี้อันนี้ก็กดรับเงินเดี๋ยวลองรับเงิน ก็หักภาษีไปฮะตามปกติครับ สมมุติเราจะตั้งตรงนี้เราก็กด reset ได้ครับ reset นะฮะหากราคาขายสูงกว่าราคาซื้อขายไม่ออกนะฮะเลือกจำนวนเงินเพื่อขายนักเตะของคุณได้อย่างรวดเร็วครับ มันก็จะมีแนะนำระบบนะถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกแบบผมนะฮะ อันนี้เป็นราคาต่ำสุดแล้วก็กดขายไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเพราะผมขายราคาเท่าเดิมนะฮะ search หานักเตะก็ แล้วก็กดตรงนี้แหละฮะแล้วก็มีพวกค่า FP นะฮะ พวก ข้อมูลที่เราอยากได้นักเตะตรงนั้นเราก็ มาคลิกเอานะสัญชาตินะฮะ อาร์เจนตินานะครับตำแหน่งนะฮะ ปีกนะฮะ ลีกไม่ต้องนะแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะขึ้นมานักเตะอาร์เจนนะฮะ ตำแหน่งปีกอะไรประมาณนี้เลยครับใส่ชื่อนักเตะก็พิมพ์เหมือนใน PC เนี่ยแหละครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับอันนี้เป็นร้านค้าครับร้านค้าก็ยกมาจากใน PC เลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรต่างกันหรือเปล่านะครับตอนนี้ไอเทมผมยังไม่ขึ้นเลยฮะ อ๋อมีแบบเฉพาะจำนวนที่สามารถซื้อได้แพ็ค FIFA Online 4 MTT Limited ด้วยครับ ที่เห็นณตอนนี้นะ สมมุติเรามาดูหน้า Home ครับ ทุกอย่างเหมือนใน PC นะถ้าสมมุติเราจะกด Ranking Manager ครับ เราลองกด Ranking Manager ดูไหม ว่ามันจะเป็นยังไงครับ คุณสามารถเล่นโหมด Ranking Manager บน PC กดยืนยัน อ๋อตรง Ranking Manager ตรงนี้เราต้องไปเล่นในคอมนะฮะเราต้องไปเล่นในคอมครับ แปลว่าคุณสามารถเล่นโหมด Ranking Manager ได้บน PC นะฮะ ก็เอาเป็นว่า กดมาดูกดกลับมาเมื่อกี้ครับกดกลับก่อน เดี๋ยวเราสลับมาเป็นลิเวอร์พูลครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เราดูเหมือนเดิมครับ นะฮะแล้วก็จะมีโหมดนะครับ World Tour นะฮะเราลองกดเริ่มดูครับ ดูว่าจะมีอะไรให้เราเล่นครับ ก็จะมีรางวัลนะฮะ นี่เกาหลีครับอันนี้เป็นจีน เราต้องลองกด World Tour ดูครับว่ามันจะมีอะไรครับ Challenge จะถูกรีเซ็ตทุกๆ 6 โมงนะฮะ ก็คุณสามารถแข่งขันกับคู่แข่งปัจจุบันได้หรือกลับไปเล่นกับคู่แข่งก่อนหน้าได้ด้วยครับเพียงเลื่อน ไปทางซ้ายและทางขวาคลิกตาสโมสรเพื่อดูข้อมูลนะฮะกดไปครับคุณสามารถดูกฎการได้รับรางวัลครับ การยืนยันทีมงานนะฮะดูข้อมูลสโมสรทีมของคุณและดูคลับอื่นนะฮะโดยลากทางซ้ายและทางขวานะครับและตราสโมสรเพื่อดูรายละเอียดครับ รางวัลเมื่อคุณได้รับรางวัลคุณสามารถรับรางวัลโดยคลิกที่ไอคอนรางวัลนะครับคุณสามารถได้รับรางวัลเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็นี่อ่านให้ฟังนะ วิธีเลื่อนก็ซ้ายขวาเนี่ยฮะ ตามนี้นะ แล้วกดที่ Challenge ครับ อันนี้เป็นแผนของ Crop 442 นะฮะ แผนการเล่น เราสามารถใช้แผนการเล่นหลักนี้ลงมาเล่นได้เลยนะกดเริ่มครับ พอเราเริ่มปุ๊บมันก็จะโหลดเข้ามาด้านในครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับเป็นตัว FIFA Online 3 นะฮะ สามารถใช้แผนแท็กติกได้แต่จะมีผลในช่วงเวลาหนึ่งเฉพาะแผนที่มีอยู่แล้วเท่านั้นครับ แนะนำแท็กติกโจมตีครับ เพราะฝั่งตรงข้ามค่อนข้างอ่อนแอได้ครับ กดโจมตีไปครับ ลากไปยังซ้ายและขวาคุณสามารถเลื่อนหน้าจอไปมาได้ครับ ก็อันนี้เขาสอนเฉยๆนะฮะ เป็นโหมดสอนครั้งแรกที่เราเข้ามานะ ก็จะมีโหมดสอนให้นะน้องๆที่ จะเข้ามาเล่นนะฮะ ตอนมันเปิดนะ มันก็จะมีโหมดสอนอยู่แล้วครับ มันจะมีโหมดโจมตีนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ กองหลังทีมตรงข้ามอะไรอ่านไม่ทันครับ มันมีโหมดโจมตีครับ แล้วก็ มีแบบครองบอลด้วยนะฮะ อ๋อ นี่มันจะโหลดนะ มันจะ ถ้าสมมุติเรากดโจมตีไปเนี่ยนะฮะ มันมีโหลดข้างล่างนี่นะฮะ แล้วมี delay ด้วยนะ ตรงโจมตีเมื่อกี้นะ สังเกตดูมี delay ด้วยครับ ถ้าสมมุติเราไม่โจมตีนะ ถ้าสมมุตินะ เราจะมาครองบอลครับ กดครองบอลไปนะฮะ ก็จะอยู่แท็กติกครองบอลครับ จบการแข่งขันครึ่งแรกครับ มันจะมีนะฮะ มันจะมีระยะเวลาการใช้นะฮะ ถ้าสมมุติเรากดครองบอลไปนะ ก็จะมีระยะเวลาสีเขียวๆเนี่ยนะ โหลดอยู่ข้างล่างนี่นะ แล้วก็จะมี delay ของแผนด้วยครับนะฮะ ครองบอลก็จะมี delay ไม่สามารถกดรัวๆได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติเรากดป้องกันไปล่ะ กดป้องกันไปมันก็จะมีสีเขียวขึ้นมานะ ว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งนะ เราจะไม่สามารถกดป้องกันซ้ำได้จนกว่า delay จะเสร็จนะครับ แล้วเราเปลี่ยนแผนระหว่างที่อันนี้ delay ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับว่าสีเขียวยังไม่เต็มนะ กดอะไรไม่ได้เลยครับ กดอะไรไม่ได้เลยฮะ เราต้องรอสีเขียวนี่โหลดเต็มนะ เพราะมันใช้ได้แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วเราก็กดโจมตีได้ต่อครับ ถ้าสมมุติเราจะโจมตีต่อนะฮะ กดโจมตีไปครับ สีเขียวก็จะโหลดครับ แล้วก็ skill ตรงนี้ก็จะ delay ครับ แล้วริบิลี่มายังไงวะเนี่ย <laughs> ลีนิเกอร์ยิงอีกแล้วครับ ก็ง่ายๆนะสำหรับตัว mobile นะครับ เดี๋ยวตอนจบแมตช์นี้เดี๋ยวผมจะออกไปดูก่อนนะว่ามันได้รางวัลอะไรหรือเปล่าครับ นาทีที่ 89 แล้วครับ ก็มันจะง่ายนะ ถ้าเป็นโหมด mobile นะ แล้วมันก็จะจบเร็วครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นใน PC หรือว่าเล่น PC ไม่ได้นะ จะเปิด mobile เพื่อเก็บรางวัลในมือถืออะไรประมาณนี้แหละฮะ พอจบเกมนะครับ นักเตะได้รับ EXP หลังจากการแข่งขันนะครับ กด โอเค แล้วเราก็กดยืนยันครับ มีให้เริ่มใหม่ด้วยนะ ตรงเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เราสามารถเล่นได้อีก 14 ครั้งน่าจะประมาณนั้นนะ เพราะมันบอกว่าเหลือ 14 ตอนแรกมันเป็น 15 นะครับ เดี๋ยวเรากดปิดก่อนครับ นี่จะมีรางวัลด้วยนะครับ เป็นเงินนะ เป็นเงินครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอลองกลับไปดูก่อนนะฮะ ไอ้พวกนี้ผมทำใน PC มา หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่ารางวัลนี่เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเรื่องอีเวนต์กันอีกทีนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละฮะ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาทำให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปน้องๆจะเบื่อนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับตัว FIFA Online 4M นะฮะ ใครที่โหลด จะโหลดลงมือถือนะ เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่า ผมแปะลิงก์นี้นะฮะ ผมแปะลิงก์โหลดนะฮะ ไว้ใต้คลิปดีกว่าครับนะ เพื่อนๆจะได้ไปโหลดกันนะฮะ เอาเป็นว่าคนที่ทดสอบนะ 25,000 คนแรกนะครับ ก็จะโหลดเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะฮะ ส่วนคนที่ไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวรอเข้าพร้อมกันตอนเปิดโหลดแบบ Open แล้วกันละฮะ แล้วก็จะได้รางวัลพร้อมกันตอนนั้นแหละฮะ โอเคนะ ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายฮะ